ตับตับตับเนาะ อื้อหือ ขอดเพีย สวัสดีครับทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน อ๋อเมนูประจำ <laughs> ซอยจุพี่น้องโอ้ยซื้อเนื้อเสือมันเอาเนื้อตะเนื้อมาให้ <laughs> เนื้อเสือยังบ่ยั่งอยู่เนี่ยเอาแบบ เนื้อแบบ ที่มันติดอยู่กับเสือแม่พี่น้องมันปัดแข็งนะบัดนี้ ผมก็จักสิปฏิเสธจังได๋ผมให้ปฏิเสธคนบ่เป็น <laughs> ผมว่าบักพร้าวแม่มันว่านี่ละบักพร้าว <laughs> อะว่ากันไปบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ บ่ได้ตามโจทย์ปานใดแต่ กินมันหยาบๆละ เอาให้มันถูกใจเพิ่นล่ะ มามา พี่น้องแซ่บๆมันกันโลดขอโทษขออภัยพี่น้องบ่กินดิบเด้อครับเด้อ แก้วคือเก่า อืม อืม มันเสียมเลยจะค้ำ เหงา แซ่บ <laughs> อืม ส่วนของบักพร้าว มันยังหย่ำง่ายกว่าอันนี้เนี่ย อืม มันสิเป็นแผ่นเป็นเอ็นติดจังซี่ พังผืด หยาบมาก ว่ากันไป อืม ที่เด็ด ยอดบักเฟียงเผา สามสิบกีบพี่น้อง อืม อืม คือหลายครับ ยายเก็บมาให้ บ่ได้หลาย กินเป็นตั้งแต่ เป็นเณรน้อยพี่น้อง ยอดบักเฟียง หลวงพ่อพากินก้อยเด็ก <laughs> เรื่องจริงนะ ไม่ได้ว่าขึ้นเอานะ ไปไปไปเน้นเน้น มาเขา เก็บยอดบักเฟียง มันเผา เพิ่นว่า เที่ยงคืนมันเป็นมือใหม่แล้วเนาะ <laughs> มันสิเป็นเฮ็ดเป็นไอ้เทศกาลเป็นงานเป็นงานแต่งงานนั่นน่ะพี่น้อง จั่งสิได้กิน งานแต่งงานบุญ งานคนตาย เที่ยงคืนมาแล้วแต๊ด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 สามล้อมาส่ง <laughs> เออ มันก็แซ่บเพราะเป็นหยังล่ะพี่น้อง มันเข้าดึกเนาะ อืมยำง่ายกว่า อื้อหือ อืม มีแต่แนวหยาบๆเนาะเอ้านี่แนวบ่หยาบมีตอนเดียว ได้มาส่ำนี้ล่ะครึ่งโล อู้พี่น้อง ใสกิ๊ก มา สดเลย สดไหมคุยเอา อืมตับตับตับเนาะ อื้อหือ อืม ตอนนี้หวาน อืม กินวันนี้ทรมานในภายภาคหน้า <laughs> แสบท้องพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อเด้อ อายุหลายมากแล้วพี่น้องสิ อื้อหือ เบิ่ง จับเบิ่งกันแน่นเปียกด้วย เนื้อมันแข็ง อืม ที่มันติดกับบักพร้าว ลองมือรถไผบ่เชื่อ อืม ฮะ อื้อหือ ว่าสิเอิ้นหลานมากินนำมันสิยำได้ อืม แค่น่า จัดไป อื้อหือ อื้อหือ เตะเข้าโกคือเพิ่นว่า ยากหยัง หือ ฉีกจั่งซี้แต่มันแน่น เฮ็ด บ่ได้มักย่องนะ กินบ่ได้ <laughs> อืมใส่ ทอดเพี้ย อืม ขมตายว่ะ อืม อ้าม ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ยำยาก ตอนน้อยๆวะ เอ้อ เสือกับเสือครับโพด อืม มันเป็นตอนที่ ยาก พี่น้องว่ามันสิยากมันสิพลอย อืม เฮ้อ เท่านี้พี่น้อง กามสิพัง เอาไปฟัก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 ลาบ แซ่บคือเก่า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามพี่น้องไปแล้ว สวัสดีครับ